นะครับลูกหนี้ที่ได้ได้รับผลกระทบจากโควิดนั้นถือว่ายังเป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายรายนะครับที่เดือดร้อนหนักนะครับโดยเฉพาะภาคธุรกิจโดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดย่อยอย่าง เอส เอ็ม อี เองนะครับยังขาดสภาพคล่องนะครับในการดำเนินงานแม้ว่าที่ผ่านมาแบงก์ชาติจะออกมาส่งสัญญาณนะครับว่าหลังจากสิ้นสุดมาตรการปรับโครงสร้างหนี้หยุดหนี้พักหนี้เนี่ยประมาณสักสิ้นเดือนกันยายนอาจจะไม่มีการต่ออายุมาตรการออกไปแต่ในมุมของบรรดาแบงก์พาณิชย์เองมองว่าลูกค้าก็ยังมีอีกไม่น้อยนะฮะที่ได้รับความเดือดร้อน
อืม
ดังนั้นการที่จะต่ออายุมาตรการเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมารวมทุกคนและอาจจะดูเป็นเคส
ครับ
by เคสดูเป็นลูกค้ารายบุคคลนะครับแล้วก็ยืดหนี้ให้กับลูกค้าเพิ่มเติมฮะ
อืม อืมในรอบที่ผ่านมานับตั้งแต่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีมาตรการในเรื่องของการให้การช่วยเหลือโดยอาศัยเครื่องมือก็คือสถาบันการเงินทั้งระบบนี่แหละ
ค่ะ
ไปช่วยเยียวยาด้วยการปรับโครงสร้างด้วยการช่วยเหลือพักหนี้พักเงินต้นพักดอกเบี้ยขยายระยะเวลาการผ่อนชำระออกไปตัวเลขสุทธิที่ได้รับการแจ้งจากจำนวนลูกค้าที่เข้าข่ายได้รับการปรับโครงสร้างหนี้มหึมาครับ
ครับ
อืม
ปาไปทั้งหมด สิบสองจุดหก ล้านบัญชี
อืม
สิบสองล้านหกแสนบัญชี
ครับอันนี้ที่เข้าไปช่วยนะไปปรับโครงสร้างหนี้
เยอะนะ เยอะนะพี่โอ
อืม
เยอะนะ สิบสองล้านเกือบ สิบสาม ล้านบัญชีนะคะ
<laughs> เออ
เออ มูลหนี้ล่ะ
คือ
มูลหนี้อ่ะ
ถ้าดูเป็นมูลหนี้นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับหกจุดเจ็ดสี่
เท่าไหร่ครับ
ล้านล้านบาท
โอ้โห
ถือว่าก้อนใหญ่เลยนะฮะ
มันมากกว่างบประมาณมันมากกว่างบประมาณแผ่นดิน
โห สามเท่า สองเท่า
รายจ่ายประจำปีเนี่ยสองเท่าตัว
สองเท่าตัว
สองเท่ากว่า สองเท่ากว่า
แล้วก็มากกว่าเงินกองทุนของทั้งแบงก์ระบบแบงก์รวมกันนะฮะ
อ่า
คือเงินกองทุนแบงก์ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้รวมกันเนี่ย สองจุดเก้าหนึ่ง ล้านล้านบาท
อ่า
อ่า
แต่คือยอดภาระหนี้ที่ขอความช่วยเหลือปรับโครงสร้างเนี่ย
อ่าอ่า
หกจุดเจ็ดสี่ ล้านล้านบาท
สามเท่า
สามเท่าตัว
อืม นี่คือลองคิดดูว่าถ้าไม่ช่วยอ่ะพี่โอจะเป็นยังไง
มันกินทุนหมดนะฮะเงินหนึ่งเงินกองทุนไปปล่อยกู้ได้
เออ
แปดจุดห้า เท่า
เออ
แปดจุดห้า เท่านี่กินไปเท่าไหร่กี่เท่านะ
สาม
สาม
สามเท่าตัว
สามเท่าสามเท่าตัวแล้ว
เท่าสามเท่าตัว อืม
ที่ไปขอปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าเนี่ย หกจุดเจ็ดสี่ ล้านล้านเนี่ยโอกาสที่จะกลายเป็นหนี้เสียเนี่ยอีกมากน้อยแค่ไหน
อืม อืมทั้งหมดนี้จะตกอยู่ในมือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่
โอ้โจทย์ใหญ่
ที่จะเข้าทำหน้าที่ว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสำนักวิจัยธนาคารกสิกรไทย
ครับ
ค่ะ
ออกรายงานเรื่องนี้มา
ครับ
บอกว่าถ้าไม่ขยายตายแง่แง่ครับเขาเสนอให้ขยายขึ้นไปอีกหกเดือน
ครับ
อ๋อแต่สุดท้ายนี่แบงก์ชาติเขาก็บอกว่าก็แล้วแต่แบงก์อ่ะพี่โอ
อ่า
แล้วแต่แบงก์เนี่ยใช่ไหม
แล้วแต่แบงก์
เออ
สุดท้ายแล้วแต่นโยบายครับ เพราะถ้าไม่ช่วยตายกันทั้งประเทศครับมาดูรายละเอียดของการช่วยเหลือซิว่าเป็นยังไงกลุ่มลูกค้าที่ให้การช่วยเหลือโดยการ
เออ
ปรับโครงสร้างหนี้ยืดระยะเวลาการผ่อนชำระลดดอกเบี้ยพักเงินต้น
ใช่ครับ ถ้าไปดูรายกลุ่มนะครับ ปรากฏว่าเป็นสินเชื่อที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ย
อืม
ห้าพันยี่สิบแปด ราย คิดเป็นยอดภาระหนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดแสน ล้าน
ครับ
รองลงมานี่คือเป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อีประมาณ
อืม
หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น ขออภัยครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสาม ราย สองจุดสองหนึ่ง ล้านล้านบาทนะ
อืม
ที่มากที่สุดแน่นอนรายย่อย
อืม
ไอ้พวกนี้สินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อเงินสดลดช่วยได้สินเชื่อเงินด่วน
อืม
ครับ
เท่า
ค่ะ
สินเชื่อบ้านทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก
ไหร่ครับ
สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบัญชี
อืมสินเชื่อบ้านด้วยนะเนี่ยอ่า
ใช่ฮะ ยอดภาระหนี้นะครับ
อ่า
สามจุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาท
นี่เป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุด
เห็นไหม ผม
อัน
เลย
ถึงบอกว่าคนน่ะคนน่ะ
นี้กลุ่มใหญ่ที่สุด
คนเหล่านี้โคม่า
ครับ
อยู่ห้อง ไอ ซี ยู
ไอ้นอนพักอยู่ ไอซี
เออเออเออ
ยูอันนี้คือการเข้าไปช่วยปรับโครงสร้างหนี้
อันนี้ อันอันนี้รวมรวมดิฉันด้วยนะรายย่อยเนี่ย
ครับ
อันนี้คือเกือบทุกคน
เออเกือบทุก
เออ
นะที่มีบ้านมีรถที่ยังคงต้องผ่อนชำระกับแบงค์
คน
ใช่ใช่
เออ
นะฮะ อันนี้คือการปรับโครงสร้างหนี้แต่
ใช่
ครับ
อีกหนึ่งมาตรการพี่โอคุณฟาง
ครับ
อืม
ซอฟท์โลนไง ซอฟท์โลนแบงค์ชาติ
อะ
แบงค์ชาติเขาหวังไปเติมสภาพคล่อง
เออ
ให้กับ เอส เอ็ม อี วงเงินนี่มหึมานะฮะ
เออเออ
ห้าแสนล้าน
มันสวยหรูมากเลยตอนแรกที่ออกมานะพี่โอภาษาวัยรุ่นก็บอกว่าสวยหรูดูแพงคือมาตรการดีโอ้โหถ้ามันช่วยได้เนี่ยมันคงช่วยสอมันคงช่วย
อืม
เอส เอ็ม อี ได้เยอะแยะมากมายก่ายกอง
ครับ
ผล
ผลเนี่ยพี่โอดูสิ
เนี่ย สี่เดือน
สี่เดือนปล่อยไปแค่แสนเดียว
จาก
หนึ่งในห้าของวงเงินทั้งหมด
ทำไมปล่อยน้อยอ่ะ
อย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ้าวก็พี่โอเรารายงานกันตลอดว่าแบงค์เนี่ย
ขึ้นต้นเราเป็นบ้องไม้ไผ่อะพอเหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา
<laughs> มันแสดงว่าเบื้องต้นมันดูเป็นแบบหนึ่งมันออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
เออ เออ
เออก็แบงก์ก็บอกว่าต้องเป็นลูกค้าเก่าเงื่อนไขนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีเรื่องของความเสี่ยง
ครับ
ที่ไม่สามารถปล่อยให้ได้เนี่ยเพราะว่ากลัวว่าจะกลายเป็นหนี้เสีย
เออ ไม่ บอกว่าปล่อยกู้ได้แต่เรียกขอเรียกหลักประกันเพิ่ม
ครับ
หลักประกันแมวที่ไหนจะเอาไปให้อ่ะ
ไม่มีใครมีหลักประกันแล้ว
ขนาด ขนาด ขนาดเงินทำธุรกิจยังไม่มีเลยยังเรียกหลักประกันเพิ่มอ่ะ
อ่า อ่า
เออ
บางแบงค์ให้ซื้อประกันเพิ่มอีก
ก็เลยได้กันน้อยตอนนี้ ตอนนี้เงินซอฟท์โลนแบงก์ชาติเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำปล่อยกู้ที่ดอกเบี้ยเท่าไหร่
คือแบงก์ชาติเนี่ยปล่อยให้กับแบงก์พาณิชย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
แล้วแบงก์พาณิชย์ปล่อยออกไป
สองเปอร์เซ็นต์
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 สองเปอร์เซ็นต์ มันบอกว่า
อ่า
ต้นทุนและก็กำไรที่เกิดขึ้น
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ
ถูกอยู่ที่แบงก์
มันไม่คุ้มกับค่าดำเนินการของแบงก์แบงก์ว่างั้น
อืมและและ
ทั้งทั้งที่ว่าไม่มีต้นทุน
ทั้งๆที่ต้นทุนถูกมากเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาเอาเงินฝาก
เอางี้ พี่โอแต่ว่าทุกแบงก์ตอนนี้ก็คือมีเงินที่ได้จากแบงก์ชาติอะแล้วก็ไปทำอะไรอะ
เออ ใครไปถือไม้เรียวตรงนี้บ้างไหม
คนที่ทำหน้าที่ก็ควรจะต้องเป็นแบงก์ชาติไง
แบงก์ชาติผู้ว่าการ จะบอกว่าไม่ต่ออายุใช่ไหม
ไม่ต่ออายุ
แล้วคนที่มาขับเคลื่อนเรื่องนี้คือใครอ่ะ
ไม่ต่ออายุมาตรการ
คือใครอ่ะ
ไม่ใช่ผู้ว่าเหรอครับ?
อ้าวก็ผู้ว่าจะถอนอ่ะตอนอภิบายในสภาใครไปอธิบาย
อา ก็ผู้ว่าไปเองนะ
<laughs> ก็ผู้ว่านะ
ผู้ว่ากับใคร
เออใครอ่ะใครอ่ะ
ผู้ว่าคุณเมธีจำได้ไหม
อ๋อ ท่านรอง
อ่าท่านรองเมธีสุภาพงศ์แล้วใครที่กำกับดูแลแบงก์อ่ะ
ท่านรองเมธี
ก็แบงก์ชาติไง
ไม่ใช่ ใครที่กำกับดูแลแบงก์
คุณรณดลเหรอ?
คุณรณดล
อา
อ๋อพี่โอ๊คก็จะหมายถึงว่าจะให้รองผู้ว่าสายนั้นๆเนี่ยเป็นคน
รองผู้ว่า
เขาแบ่งกันเขาแบ่งกันการการกำกับดูแลระบบสถาบันการเงินถือไม้เรียวไปหวดเนี่ยคนที่ถือไม้เรียวไปหวดเนี่ยแค่ผอ.สายกำกับดูแลสถาบันการเงินคนเดียวเนี่ยก็เอาอยู่แล้ว
action น่ะเหรอ เป็นคน action น่ะนะ
อืม
เขามัวแต่ไปเตรียมตัวแสดงวิสัยทัศน์หรือเปล่า <laughs> ฮะเออ
นั้นบอกว่านโยบายดีแต่นำไปสู่การปฏิบัติแล้วล้มเหลวแล้วเราจะทำยังไงครับ
เออ
เราก็ไปแก้ที่นโยบายการปฏิบัติแล้วใครจะไปแก้
ครับ
เอาคนที่ดูแล
คนที่จะไปแก้
คนที่ดูแล
คนที่ดูแล
ในภาวะแบบนี้มันเป็นสุญญากาศครับ
ครับ
อย่าว่าแต่ที่แบงก์ชาติเลยเป็นสุญญากาศครับ
เออเออในใน
ที่กระทรวงต่างๆตอนนี้เป็นสุญญากาศหมดครับบรรดาข้าราชการเกียร์ว่างกันหมดแล้วครับ
มันมาสูญญากาศในช่วงแบบนี้มันไม่ถูกเวลา
เห็นไหม
พี่โอมันไม่ถูกเวลาเลย
เมื่อคนคนที่ผิดคนเดียวล่ะครับ ลุงตู่
ดิฉัน ดิฉันไม่กล้าพูดดิฉันไม่กล้าพูดเลยดิฉันเนี่ย
เอ้าจริงๆลุงตู่ต้องถือไม้เรียวเพราะออกนโยบายไปแล้วมันปฏิบัติไม่ได้ก็ตั้งตั้งคำถามกันดังๆเพราะ ชุดที่แล้วเนี่ยไปขอมตินี้ต่อสภานะ
อืม
ครับ
สภาอนุมัติมาผ่านเสร็จการปฏิบัติมันล้มเหลวมันไปไม่ได้มันทำยังไง มันต้องมีคนมาขันน็อตการปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม
มันมันพลาดตรงไหนล่ะพี่โอมันพลาดตรงที่ว่าพอดีมันไม่มีผู้ว่าผู้ว่าจะออกแล้วผู้ว่าคนใหม่จะเข้าแล้วก็ประจวบเหมาะกับรองสมคิดกับสี่กุมารลาออกอย่างนี้ด้วยเปล่า
มันพันกันไปหมดเป็นจังหวะ
มันเป็นจังหวะ
อืม
เดียวกันแต่ว่าคนที่ทำเมื่อซอฟต์โลนคุณออกไปแล้วคุณต้องมอนิเตอร์เป็นรายอาทิตย์นะครับ
ครับ
อาทิตย์นี้ออกไปเท่าไหร่
อืมอืมอืม
อืม
ติดขัดยังไง
อืม
แก้ตรงไหน
อืม
เพื่อให้เงินมันออกไปแก้ปัญหาให้คนที่กำลังเข้าห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย
ครับ
มันมีออกซิเจนมันมีสายโลหิตมาหล่อเลี้ยงชีวิตของเขาเพราะไม่เช่นนั้นนะอะไรจะเกิดขึ้นคุณรู้ไหม
อืม
อืม
ถ้าทั้งหมดกี่รายนะ สิบสองจุดหก ล้านราย
สิบสองจุดหก ล้านครับ
อืมแล้วซอฟต์โลนของ เอส เอ็ม อี อีก
สมมุติ
อืม
สลบเหมือดเข้าห้อง ไอ ซี ยู หมด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันหมายถึงคนตกงานเอาแห่งละห้าสิบคนพอคุณเอาสิบสองคูณ
อืม
หกสิบ
หกสิบไปเดี๋ยว
สิบสองห้าหกสิบ แล้ว
จำนวนคนมันกี่ล้านคนน่ะเอาหกสิบคนจ้างคนนะ
ครับ อืม
อืมอืม
คนมันจะตกงานกันเป็นเช่นนั้น
อืมแต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราพูดถึงเรื่องการติดขัดของซอฟต์โลนนะพี่โอเราก็พูดอย่างเงี้ยมาประมาณสักสามอาทิตย์แล้วอะเพราะว่าตั้งแต่ตัวเลขอะ
คุณจำได้ไหมผมมาเล่าให้ฟัง ไอโครงการ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ชายขอบอะ
ค่ะ
ครับ
ตั้งกองทุนเติมพลังอะ
ห้าหมื่นนะห้าหมื่นล้านอืม
ห้าหมื่นล้านอะ จะ kick off จะ kick off เข้าสู่ครม.ไปสองสามรอบแล้ว
ไม่ได้ไม่
ไม่เข้า
ไม่ได้อืม
ไม่ไป
ที่ไม่เข้าเพราะ
ไม่ไปไม่ไป
จะมีการเปิดทางให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่นั่นแหละ
อืม
อืม
เข้ามาทำงานเรื่องนี้ว่าไอ้ห้าแสนของแบงก์ชาติอะทำไมยังไม่ออก แล้วอย่าไปตั้งไอ้ห้าหมื่นอีกไปทำทีละลอกทีละลอก
อืม
อืม
ให้เกิดผลสิ
เออพันอีนุงตุงนางไปหมดเลย
เอาอันที่มีอยู่ให้ดีก่อน
อ่า
ให้ออกไปก่อน
ใช่ไอ้ตรงนี้มันต้องช่วยก่อนไอ้
ครับ
แต่ว่า เอส เอ็มอีเหล่านี้ก็รอไม่ได้
มีอยู่แล้ว
อืม
ใช่
เขารอไม่ได้
มันมี เอส เอ็ม อี อยู่สองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งคือ เอส เอ็ม อี ที่เข้าถึงแหล่งเงินคือกลุ่มนี้ สิบสองจุดหก ล้านบัญชีเนี่ย
ค่ะ
นะหรือว่าคนที่ขอกู้เนี่ยอนุมัติซอฟท์โลนมาทั้งหมดขอไปเท่าไหร่
อ่า ครับ
อืม
เอาเงินออกไปได้ไหม กับกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่เข้าถึงแหล่งเงิน
อืม อยู่นอก
ค่ะ
ก็จะไปช่วยตั้งกองทุนนั้นแหละแต่กองทุนนั้นก็แบงก์อีก
ระบบ ครับ อืม ตอนแรกก็จะจะเสนออยู่แล้วนะ
โอ้ยไม่ไหวอ่ะอืม
อืม
เขาบอกว่างี้ถ้านโยบายดี
ครับ
แต่ปฏิบัติไม่ได้
อืม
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 นโยบายนั้นก็ไม่ดี
อืม
ในเชิงการบริหารรัฐกิจเขาบอกว่าเมื่อมีการ setting agenda ขึ้นมาแล้วสร้างนโยบายขึ้นมานำไปสู่การปฏิบัติแล้วมันมีปัญหา
อืม
เขาหวนกลับมาที่เดิมครับหวนกลับมาก็คือว่าการปรับเปลี่ยน
ค่ะ
วิธีการจัดการนั้นใหม่
อืม
และก็หวนกลับไปสู่การปฏิบัตินั้นใหม่
อันนี้ถือว่านโยบายห้าแสนล้านซอฟต์โลนนี่ล้มเหลวนะ
ล้มเหลวอะถ้าออกไปแค่แสนล้านนะ
ล้มเหลวใ
ครับ
ครับนี่กี่เดือนแล้ว
ช่ใช่สี่เดือนสี่เดือน
สี่เดือนประมาณสี่เดือน
ล้มเหลวล้ม
ฮะ
ประมาณสี่เดือนแล้วฮะ
เหลว สี่เดือนสี่เดือน
ฮะ
สี่เดือนแล้วพี่โอตั้งแต่เมษา
ค่ะนับแล้วเมื่อกี้นั่งนับกันเมษาพฤษภามิถุนายนเมื่อกี้นับกันสี่เดือนได้แค่หนึ่งในห้าเท่านั้นเอง
นั่งนับกับคุณฟาง
นี่ถ้าเป็นบริษัทนะทำสี่เดือนได้ขนาดนี้นะเขาทำยังไงรู้ไหม
ครับ
อืม
เขาปลดคนที่ทำครับ
บังเอิญ
หรือไม่เขาเปลี่ยนคนที่ทำครับ
บังเอิญจะหมดวาระพอดี
บังเอิญบังเอิญไม่ใช่บริษัทบังเอิญมันไม่ใช่บริษัท
เอ้าแล้วลุงตู่ทำไงอ่ะ
ก็เนี่ยค่ะรอคนใหม่มาไง
เอาลุงตู่เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไม่ใช่เหรอ
แล้วพี่โอจะให้ลุงตู่รับผิดชอบยังไงอะ
ผมไม่รู้อะลุงตู่ต้องรับผิดชอบครับ
ก็ต้องเข้ามาดู
ใช่
อ่าอ่าเดี๋ยวเรา
เพราะเงินมันไม่ออก
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเราข้ามเรื่องนี้ไปก่อนแล้วกันเพราะมีเรื่องอื่นรออยู่อีกเยอะเลย
เออเออ แต่แต่ขอดูแบงค์พาณิชย์หน่อยแล้วกันนะ
อ่าคุณไอซ์ไวๆเออไว
เออเออเออ
แบงค์พาณิชย์เองเขาก็ยังคงเดินหน้าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวคงดูเป็นเคส
ๆค่ะ
by เคส เป็น
ค่ะ
รายรายบุคคลไปว่าถ้าใครไปไม่ไหวจริงๆเนี่ยอาจจะต่ออย่างไทยพาณิชย์นี่ประกาศชัดเจนนะครับว่าถ้าสิ้นสุดอายุมาตรการเนี่ยประมาณสักสิ้นเดือนกันยายนคือไทยพาณิชย์เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยช่วยเหลือลูกค้าทั้งลูกค้าที่เป็นรายย่อยกับลูกค้าภาคธุรกิจนะครับรวมกันประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนคิดเป็นยอดสินเชื่อรวมกันเนี่ย
ครับ เออ
แปดจุดสี่ แสนล้านบาท
อืม
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมทั้งธนาคาร
อืม
และเขาหวังว่าหลังหมดอายุมาตรการเนี่ยลูกค้าประมาณสัก
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาจ่ายหนี้ได้
อืม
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 ส่วนที่เหลืออีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณสัก สามแสน สี่แสน คนเนี่ยอาจจะยังจ่ายหนี้ไม่ได้แต่จะมีมาตรการเข้าไปช่วยคืออาจจะยืดหนี้ออกไปให้
เป็นรายกรณีไป
ใช่ฮะอันนี้คือชัดเจนและไทยพาณิชย์เนี่ยชัดเจนมากที่สุด
อืม อืมผมว่านะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปไกลคุณวิลาสินี
ค่ะ
ทำง่ายนิดเดียวเลยครับ
ค่ะ
ลุงตู่และทีมที่ปรึกษาลุงตู่ทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมดตอนนี้ทำอะไร แจ้งไปที่สสมาคมธนาคารไทย
ครับ
อืม
บอกมาซิว่าเงินกู้ซอฟท์โลนที่คุณเอาไปใช้ และใช้กันเพียงแค่หนึ่งแสนล้านคุณติดปัญหาอะไรและคุณต้องการให้มีการปรับปรุงแก้ไขอย่างไร
อืม
อืมฟังข้อเสนอเขาก่อน
ได้ข้อเสนอมาเสร็จก็เอามาแก้ไขทันที
อืม
คุณคิดว่าแก้ได้ไหม
น่าจะได้นะน่าจะพอได้อยู่หรือไม่ถ้าหาก
อืม
มัน
แก้ไม่ได้ก็ยึดเงินกลับคืนมาเลย
มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ
อืม
ทอทอทอ แปลว่าทำทันที
รอไปก่อนแล้วกันนะ พี่โอรอไปก่อนแล้วกันนะ
<laughs> ต้องต้องเร่งทำได้
รอไปก่อน
อ้าว
แล้ว
รอไปก่อน
กสิกรไทยล่ะ
กสิกรบอกว่าช่วยไปแล้วนะปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยหกแสนห้าหมื่นรายยอดสินเชื่อประมาณแปดแสนล้านแต่บอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการประเมินผลศักยภาพของลูกหนี้แล้วก็เตรียมออกมาตรการเพิ่มเติมเหมือนกัน
โอ้ เออ เออ
หลังจบมาตรการอีกหนึ่งแบงค์แล้วกัน
นี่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 คุณรู้นะพอพูดถึงเรื่องนี้นะ
ครับ
ผมเจอพี่ต๊อก
อ่ะ
ผมเจอพี่ต๊อกนั่งคุยกันกินกินข้าวกัน
ท่านว่าที่นะ
อืม
พี่ต๊อกบอกว่า
บอกว่า
โอคุณเชื่อผมไหมถ้าไม่ทำอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พ้นเดือนกันยา
อ่า
ตาย
<laughs> ตายกันหมดนี่แหละตายกัน
โคม่า
นี่พี่ต๊อกว่าเพราะฉะนั้น
หมดนี่แหละเออ
คุณเชื่อผมเถอะ
ครับ
พ้นเดือนกันยาเข้าสู่โหมดตุลาถ้าไม่มีมาตรการการแก้ปัญหา
อืม
ไอ้ดินพอกหางหมูเหล่านี้มันจะกินแบงค์และล่าสุดกสิกรทำแจ้งผลประกอบการคุณดูดิ
ครับ อืม
อืม
ลดลงไตรมาสนั้นตั้งแต่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เออ มันบอกว่ามันกำลังกัดกินอยู่
อืม
อืมเอา
อืม
หนักกรุงศรีปิดท้ายเนี่ยนี้ช่วยมากที่สุดเลยประมาณหนึ่งล้านแปดแสนคน
กรุงศรีล่ะ
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมทั้งหมดบอกว่าอาจมีมาตรการเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกหนี้หากจำเป็น
อืม
อีกอีกทีสิ
กรุงศรีเนี่ยช่วยไปหนึ่งล้านแปดแสนราย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดสินเชื่อของทั้งแบงก์อ่ะ
อืม
อาจมีมาตรการเพิ่มเติมช่วยเหลือลูกหนี้หากจำเป็น
ผมมาชอบระหว่างบรรทัดนะ
ค่ะ
อาจใช่ไหม
อาจ
อืม
อาจแปลว่าถ้าไม่อาจล่ะ
หาก ถ้าไม่อาจก็ไม่ช่วย
<laughs> แต่อาจเนี่ยจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ได้
ไม่เขาดูเป็นกรณีไงพี่โอดูเป็นรายกรณีอย่าเพิ่งไปจับผิดเขา
อาจอาจ
<laughs>